โอ้โอ้โอ้
นานๆภูวินมันจะกอดคอนะเว้ย
โอ้ยเขากอดคอด้วยอ่ะอุ้ยอุ้ย อุ้ย
เอากอดกัน
เขาใกล้กัน เขาโดนตัวกัน ชอบอ่ะ
ก็กอดกัน
เขาโดนตัวกัน เขาโดนตัวกัน
<laughs>
PondPhuwin PondPhuwin PondPhuwin
มาเอาแฟดเอาแฟดเอาแฟดค่ะ ไม่ได้ไม่ได้
คนถ่ายขึ้นเก้าอี้ไม่ใช่นั่งระนาบเดียวกัน
จริง
เป็นตากล้องหรือเปล่า
คนถ่ายแม่งไม่ professional ก็ไม่ก็ไม่ดูแต่กล้องเลย คือดูแบบเป็นทีมงานทั่วไปอ่ะ
กูจะบ้า
เป็นทีมงานทั่วไปอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทางนี้ด้วยนะลูก
อุ้ยอุ้ยถ่ายคนละมุมอุ้ยถ่ายคนละมุม
ที่จะยืนนะเดี๋ยวจะ
เร็วพี่ปั้นหน้ารอแล้ว
ใช่
ฮะ
เดี๋ยวยืนนะ
ปั้นหน้ารอแล้วไงอยากถ่ายรูป
เราต้องยืนเหรอ
ยืนยืน
photo group ก็ได้
เราจะเห็นพี่ถ้าเรายืนนะเพราะว่ามันยืนกันซ้อนแค่สองคนไปอยู่นู่นแล้ว
เออ
ส่งไว้พอยืน
photo group ประมาณสองต่อสองพันอย่างเงี้ย
น่าจะสี่ตอนนี้
สองสองต่อสี่พันแล้วตอนนั้นหนูว่า
เออ
น่าจะเกินนะ
สองต่อหมื่นนะสองต่อหมื่นนะ
วันนั้น
สามสี่พัน ก็เลยไปวันเกิดเด็กสักคนหนึ่งสามสี่
ใช่ยังไง
มานี้
ทุกคนพยายามเรียก เอ็นดูต้องถ่ายรูปให้ครบทุกมุม
ร้องแน่ภูวินเดี๋ยวร้องแน่กลับไปข้างหลังกล้องยังไงก็ร้อง
ดีใจ
อยากเห็นรูป มันบาดใจนะ
มาเลยลูกทางนี้พร้อมแล้ว
ตายละทาลิปก่อนแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เร็วลูก
ฝั่งนี้รออยู่
เร็วลูกแม่ปั้นหน้ารอแล้ว
<laughs> ทาปากรอแล้วทาปากรอแล้ว มาแล้วมาแล้ว เอ้ยเอาเว้ยนะ ไปยังไปยังไปยัง เอ้ เอ้ยมามามาเอ้ยเอ้ยเอาละเอาละ
เอาละ จะนั่งก็ไม่ได้
เอาละ เอาละ
แล้วถ่าย
เอาเร็วเอาเร็ว
เอาแล้ว แล้วถ่าย
อะไรเหรอ
เอาเลยเอาเลยเอา
กล้องไหนกันนี้เด้อ
ไหนกล้องอ่ะ
ยายนุกมันถ่ายวิดีโอ
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย PondPhuwin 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 PondPhuwin
วิดีโออยู่ตรงไหน
เอ้ยส่งจบไปที บาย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  โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้วันนี้ทั่วถึงมากวันนี้ทั่วถึงมาก เอาให้ครบเอาให้ครบเอาให้ครบ
ครบจริง
เอ้ยไอ้กิ๊บถือกระเป๋าขึ้นมาให้หน่อยดิ กูโยนกระเป๋าทิ้งแล้วหนึ่ง มาแล้ว โอ้ วันนี้นะ วันนี้นะ moment ช่ำๆ
รอไว้ไม่ทันแล้ว
moment ช่ำๆ
รู้เดินขนาดนี้ยังคงแหวกทัน
เดินขนาดนี้เลยลูกเอ้ย โอ้ย
เห็นไหมว่าหมุนแล้วหมุนอีก
เดินทั่วจริง
หนูรูปหนูสามารถเห็นหน้าตัวเองแล้วก็เห็นหน้าแฟนคลับไปพร้อมกันได้
โอ้
ทำไมพวกเธอไม่แหวกไว้ก่อน
ไม่เขาอุตส่าห์แหวกถึงเนี่ยแต่ตรงเนี้ยไม่ยอมเปิดไม่งั้นอ่ะก็เดินร่องนี้ด้วย อย่าบอกว่าเดินอีกรอบ ยัง
ยังยังเดินอีกรอบโอ้
เอาแหวกแหวกค่ะ แหวกริมนี้ได้ไหมอะ
แหวกอีกทีได้ปะ
แหวกริมนี้ได้ไหมอะ
ยากละ
ยากแล้วยากแล้ว
ไม่แต่ว่ามันก็คนไม่ไม่แน่นนะตรงเนี้ยริมเพราะคนออกเยอะแล้วอะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปยืนเอง
ใช่เดี๋ยวเราขึ้นไปอยู่เอง
แหวกมาแหวกมาแหวกมาแหวกเร็ว
นี่ไง
โอ้
แหวก เออแหวกเร็ว แหวกเร็วแหวกเร็วแหวกแหวกเร็ว
ไม่ทันละ
ไม่กลับแล้วเรากลับไปตึกแล้วไม่เหรอ
ว้าว PondPhuwin
ปอนทำมหาโดนอีกแล้ว
เออ
โดนอยู่ไหนวะ
พอไหมจะหาด้วย แล้วสุดท้ายก็ยังหาไม่เจอกูจะบ้า แม่ปอนกับมาปอน
ไม่น่าจะมีนะลูกเพราะว่าเรายังไม่ได้ยินเสียงใบพัดเรืออะไรใดๆ
เออจริงจริงจริง
โดรนมันเป็นของไฮเออร์พอไฮเออร์จบเขาก็ปิดไง
อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
เริ่มตั้งแต่ทุ่มครึ่งแล้วค่ะ น้องจะกลับแล้ว
มีหลายคนนะไม่ได้มีแค่ PondPhuwin
รีบมาอีกคือแหละ
เอาให้อาม่าให้อาม่าปอน อย่างนะคะ
ฮะ
ยังยังยังจ้ายังจ้า
อะไรยังไง ไม่จบ
ถ่ายรูปอีกรอบนะจ้ายังจ้า อ่ากอดไหมกอดไหม
อันนั้นอ่ะ อาน่ะมึงยืนถ่ายถูกแล้วค่ะ
เออ
อีห่าเมื่อกี้นั่งยองๆถ่ายอะไร
เปิดไฟอีกแล้วเปิดไฟอีกแล้วเปิดไฟให้ด้วย
ทำไมอยู่ไกลจัง
ถ่ายรูปหรือวิดีโอ
เออเนี่ยแสดงว่าเซตเนี้ยโปร
อืม
ยืนถ่ายแล้วน้องนั่งเนี่ย
PondPhuwin ปอน เอ้ยยังยังไม่ได้เซลฟี่ยังไม่ได้เซลฟี่ PondPhuwin
ไม่เธอกล้องมาทาง
PondPhuwin PondPhuwin
เห็นหน้าไม่หกอ่ะ กลับบ้านนะลูกแม่หิวข้าว จุ๊บไก่จุ๊บไก่ ถ่ายไม่ทัน
ดูตรงไม่อยากกลับเลย
อยู่ถึงเที่ยงคืนแล้วไหมล่ะ
ตอนนี้กลับได้นะไม่ติดเต็มเต็ม ลูกไม่ได้แน่เลยเช็คลูกแล้วไม่ได้
อ่ายังไง
ไปลูกถ่ายได้ถ่ายได้ได้เลยถ่ายได้
ไม่กลับไม่เคย
ไม่กลับพี่จะนอนแถวเนี้ยแหละ
ไม่เคยกลับก็เดินหา
เออ จะกลับไหม จะกลับได้ยัง
เหมือนนางชี้มาฝั่งเราเมื่อกี้ ยังไงรูปฝั่งนี้ไม่ได้เหรอ
ยังไง
มาสิมา
ไม่กลับ ถ่ายอีกเลยถ่ายได้เลยเดี๋ยวแม่นอนแถวนี้ได้เลย พี่ดาราไม่อยากกลับ
น้องต้องไปซ้อมหรือเปล่า
มา มาไหม
มา มา
ไม่มา
ต้องไปซ้อมต้องไปซ้อมอะ
ไม่กลับก็มาลูก
ต้องไปซ้อมแล้วปะ น้องน้องต้องไปซ้อมแล้วหรือเปล่า
แต่ไม่ไม่ได้กลับ
น้องต้องไปซ้อมแล้วหรือเปล่า กลับเถอะ phuwin สะพายกระเป๋าแล้ว phuwin บอกกลับเถอะ
อ๋ออาม่า
ไอ้น้ำยายภูเหรอไอ้ยายปอ
มา ยายปอน อ๋อมาทางครอบครัวเลย
บายบายภู
บายบายลูก วู้ส่งปอนกันค่ะกลับแล้ว
รถมากอยู่ข้างใต้นะตรงนี้มีทางเดิน พี่ตายพี่ตายดูแลอาม่า ดูแลอาม่าไม่อย่างดี
เซอร์ไพรส์ดีเด่น ใครจะออกก็ออกไปเลย ดีเด่น